โอ้โหไปไว้ตรงไหนวะเนี่ยขั้นตอนในการปฏิบัติเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังคร่าวๆว่า คนท้ายนายอำเภอชื่ออะไร มันมดกยาวากันเออ นะวันนี้ก็ได้ความดีของท่านนี่มากมายเลยไปเรียกเชิญเรียนเชิญประธานมาที่นี่นะครับนะหลังจากนั้นแล้วก็จะมีพัน หูฟังมือเขียนนะครับตามอง ผมพูดอะไรนะครับแล้ว
ใจก่อนเนาะว่า สารชีวพันธุ์เนี่ย บันทันด่วนเหมือนกับยาเสพติดหรอกเอ้ยไม่ใช่ยาเสพติดยา
นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับใครสงสัยหรือจะสอบถามนะ นะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงแม้กระทั่งน้ำน้ำภัยแล้งนะครับน้ำท่วมตรงไหน
หลักการทรงงาน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจ
ท่านผู้แทนเกษตรอำเภอกงไกรลาศ
ครับ ก็นี่คือนะครับ
ผมไม่ต้องเสียเวลาตั้งหลักมากอะเสียเวลาตั้งหลักเรื่องเดียวว่าพื้นที่ อยู่ที่ไหนบ้าง ผมไปนั่งประชุม แล้วก็มีหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องพลังอยู่นะครับเอาทหารไปช่วยทำอะไรต่างๆ
ภารกิจกิจกรรม ก่อนอื่นณขณะนี้เนี่ย
ถ้าแข็งแรงทั้งเมียสิบห้า
ครับ
แล้วก็มันกินไม่เลือกเลยนะ
ครับ
กินไม่เลือกเลย
กลุ่มเป้าหมายที่มามาเรียนรู้ที่นี่เนี่ยอ่าพลาสติกแล้วก็ให้เขาหาวัสดุแล้วทำให้เรา
แต่นี่เกิดอะไรไม่ใช้ใช้เป็นไม้ไผ่จากฐานใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับใช้ใช้ไม้ไผ่กับฐานครับ ตรงนี้เนี่ยทางประมงเมื่อเช้าท่านท่านหัวหน้าประมงเขาเรียกเพราะว่าผมเตรียมแปลงปลูกแมงกา
ดื่มได้เหรอน้ำนี้
ใช่ครับน้ำนะ ล่าแล้วก็อ่าหายาวัสดุตัวเอง ใช่ส่วนใหญ่
ครับโครงการขยายผลโครงการเนื่องมาจากพระดำริของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในวันนี้ เราได้นำกิจกรรมนะครับ สานต่อศาสตร์พระราชานะครับครั้งที่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้มีพระราชบายมีพระดำริไว้นะครับมาขยายผลชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันนี้เราก็มาขยายผลเราก็จะให้ชาวบ้าน ที่ต้องการนะครับวันนี้ก็ต้องการทำเห็ด เราก็จัดปราชญ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเห็ดมาสอนเขานะครับต้องการทำเรื่องดินเราก็เอาปราชญ์โดยมีหน่วยงานทางด้านการเกษตรนะครับมีหน่วยงานทางด้านพัฒนาที่ดิน มาทำ สาธิตให้ดูดินที่มีประสิทธิภาพการทำเห็ดที่มี ผล นะครับ ต่อเนื่องอะไรต่างๆ ได้ผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม
เริ่มแรกก็คือศรัทธาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วน้อมนำหลักแนวคิดของพระองค์ท่านมาปรับปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนเกิด เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์แล้วก็พัฒนาคนใกล้ตัวแล้วก็คนในชุมชนให้พัฒนาไปพร้อมๆกันแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นเชื่อมโยงในส่วนของ หน่วยงานราชการไปควบคู่กันพร้อมๆกันครับกิจกรรมที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ก็คืออันดับแรกเลยสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามา พักผ่อนได้นะครับมา ทานอาหารได้มา เรียนรู้เรื่องของกิจกรรมเรื่องของปศุสัตว์ประมง